สวัสดีครับ ผมแอดช่องพากินพาเที่ยวสัพเพเหระนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กาดสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งตรงกับวันจันทร์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลย นึกว่าฝนจะตกทั้งวันอีกนะ ตอนนี้ก็แดดออกบ้างครึ้มบ้างนะครับ สลับกันไป ก็ยังดีนะฮะที่ยังหยุดตก ผมก็เลยมีโอกาสออกมาวิ่งวิ่งเดินเดินออกกำลังกาย แล้วก็มาแวะนั่งที่กาดสวนแก้วเช่นเดิมนะครับ คลิปนี้อยากชี้แจงในการขายของของผมสักเล็กน้อยนะครับ ในการขายของของผมนั้น ไม่มีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ จะโอนเงินเท่านั้นนะฮะ โอนเงินมาแล้วก็ของไปนะครับ นะท่านโอนเงินมาปุ๊บเนี่ย ผมจะจัดส่งให้ทันทีเลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวว่าผมจะโกงนะครับ เพราะว่าผมเกลียดการโกง พูดตรงๆ ถ้าถ้าเกิดว่าประเทศไทยนะครับ ขจัดการโกงออกไปได้นะฮะ ประเทศชาติจะต้องเจริญกว่านี้อีกเยอะเลย คิดว่าเราต้องเริ่มที่ตัวเราก่อน ถ้าไม่โกงชาวบ้านประเทศชาติเจริญแน่นอน เพราะฉะนั้นน่ะ ไว้ใจได้เลยนะฮะ จงวางใจเชื่อใจผมได้เลยว่า ถ้าท่านโอนเงินมาแล้ว ผมจะต้องส่งของให้อย่างแน่นอน เนื่องจากเมื่อคืนนี้ฝนตกตลอดนะครับ เลิกงานเสร็จผมก็ไม่ได้แวะเซเว่น จึงไม่ได้ซื้ออาหารเช้ามาเก็บไว้นะครับ ตอนนี้มากาดสวนแก้วก็ยังไม่ได้ทานอะไรเลย ก็เลยซื้อนะฮะขนมผึ้งน้อยนะครับ นะฮะมารับประทานกันก่อนนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวขอตัวรับประทานอาหาร เช้านะครับ <laughs> อาหารเช้าในช่วงบ่ายนะฮะ ไม่ต้องงงนะครับ กันก่อนผมก็กินไม่เป็นเวลาอย่างนี้แหละครับ นะฮะ ก็เป็นชีวิตปกติของผมเลย ทานอาหารไม่เป็นเวลาแล้วแต่นะครับนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอรับประทานก่อนนะครับ ทานไปด้วยคุยไปด้วยนะฮะสำหรับช่อง YouTube ที่ผมทำตอนนี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็อย่างที่บอกนั่นแหละ ก็คือ ทำอะไรก็ติดลิขสิทธิ์ไปหมดนะฮะ เดี๋ยวก็นู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นอ่ะผมจะทำไปเรื่อยๆตามใจรัก จะสร้างรายได้ไม่ได้ผมไม่สนใจละนะฮะ นะฮะ ถ้าเกิดมีอะไรดี ผมก็จะทำคลิปมาฝากมาแชร์กันเหมือนเดิมนะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าแบนผมหรือว่าปิดช่องขึ้นมาเนี่ย ผมก็จะทำช่องใหม่ไปเรื่อยๆนะฮะครับ ไม่ได้สนใจว่าจะสร้างรายได้หรือไม่ได้นะฮะ ทำเพราะใจรักนะครับ โอเค กินก่อน ขนมผึ้งน้อยนี่หอมเลยนะฮะ นานๆกินที ปกติเนี่ยผมจะไม่ไม่ไม่ทานแป้งนะครับ จะงดแป้งมานานละ แต่วันนี้ไปเดินดูแล้วก็ไม่รู้จะทานอะไรดีก็เลยซื้อขนมผึ้งน้อยมานะครับ ขนมปังไส้หมูหยองนะ แน่นมากเลย ผมชอบนะฮะ ยี่สิบบาทเองนะครับ อืม อืม อร่อย อืม อร่อย วันนี้คาดว่าคงจะปักหลักที่นี่ยาวนะครับ เพราะว่า ผมกลับไปทำงานแล้วก็ต้องแกะเพลงด้วยนะฮะ แกะเพลงที่จะซ้อมใหม่นะฮะ ในวันพุธนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะหาว่าพูดยาวไปนะฮะ จะไม่มีคนฟังเอง คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ